กาลครั้งหนึ่งได้กำเนิดโลกขึ้น และได้มีเหล่าเทพผู้พิทักษ์เกิดขึ้น เราคือเทพผู้พิทักษ์มหาสมุทร มีหน้าที่ปกป้องทะเลอันสวยงามนี้ เราคือเทพผู้พิทักษ์ป่าไม้ เรามีหน้าที่ให้ชีวิตและอากาศบริสุทธิ์แก่ทุกชีวิตบนโลก
เราคือเทพผู้พิทักษ์ท้องฟ้า เรามีหน้าที่ปกป้องโลกจากความร้อนของดวงอาทิตย์และสมดุลแก่ทุกชีวิตบนโลก
จนวันหนึ่งได้มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นบนโลกนี้ นั่นก็คือมนุษย์ ต่อมามนุษย์ได้ตัดไม้ทำลายป่าเพื่อที่พักอาศัยและเพื่อความเป็นอยู่ของพวกเขา แต่เมื่อมนุษย์มีมากขึ้นมากขึ้นความต้องการของพวกเขาก็ย่อมมากขึ้น จนกระทั่งวันเวลาผ่านไปผ่านไป พวกมนุษย์ก็ได้เติบโตและก้าวหน้าไปมาก แต่เหล่าเทพผู้พิทักษ์นั้นกลับอ่อนแอลง จนทำให้เทพผู้พิทักษ์ป่าไม้นั้น ล้มตายลง ส่วนมนุษย์นั้นยังคงมุ่งทำลายโลกใบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แม้แต่เทพผู้พิทักษ์มหาสมุทรก็อ่อนแอลง อ่อนแอลง และจากไปเช่นกัน เพราะมนุษย์นั้นมุ่งคิดแต่เรื่องเห็นแก่ตัว มักง่าย เพื่อให้ตัวเองสบายโดยไม่นึกถึงเทพผู้พิทักษ์มหาสมุทรเลย ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเพียงแต่เทพผู้พิทักษ์ท้องฟ้า ที่กำลังจะสลายหายไป และเกิดคำถามในใจว่าทำไมเหล่ามนุษย์นั้นยังไม่รับรู้อะไรเลย จนกระทั่งพระอาทิตย์ก็เริ่มเข้ามาทำลายโลก โลกก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นเอง เทพผู้พิทักษ์ปฐพีได้ปรากฏตัวขึ้น เพื่อชี้แนวทางให้เทพผู้พิทักษ์ท้องฟ้าเห็นถึงการกระทำของมนุษย์ในแบบที่เขาไม่เคยเห็น ในขณะที่เทพผู้พิทักษ์ท้องฟ้ามุ่งมองแต่ความชั่วร้ายของมนุษย์ จนเทพผู้พิทักษ์ท้องฟ้าเกิดเป็นความอคติต่อเหล่ามนุษย์ เทพท้องฟ้าจึงเลยมองข้ามมนุษย์ที่รักเหล่าเทพผู้พิทักษ์ไป ซึ่งถ้ามนุษย์ช่วยกันปลูกต้นไม้ ช่วยดูแลมหาสมุทรให้กลับมางดงามดังเดิม เทพผู้พิทักษ์ป่าไม้และมหาสมุทรก็จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งเอาละอนาคตโลกใบนี้จะกลับมาเหมือนเดิมหรือต้องพบกับจุดจบอนาคตจะเป็นอย่างไร ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับมือของพวกเจ้าแล้วล่ะ